ทีมทีมนี้จะเป็นชื่อของเทศบาลเมืองหัวหิน
แล้วก็เราก็ไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาเป็นลีกอาชีพในปัจจุบันนะครับ
ภูมิใจครับ
ก็ขอบคุณครับที่ส่งแรงเชียร์มาให้พวกผม
มุ่งมั่นอดทนครับ ขยันฝึกซ้อม
ก็ผมก็เติบโตอยู่นี่ตั้งแต่ academy ครับแล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่
อย่างน้อยเนี่ยเด็กๆ รุ่นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับอยากให้เขาสนุกกับกีฬาไปก่อน เพราะว่าพวกการแข่งขันอยากจะให้น้อยกว่าการฝึกเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเรื่องโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณเราไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณของทางราชการได้
ทีเด็ดของหัวหินวิทยาคมครับ สู้ไม่ถอยครับแล้วเนี่ยตั้งหัวรอเลยครับ
ใช่ครับ ลูกนี้คือโอ้โหเป็น banana ตอร์ปิโดเป็นเจ็ตสกีเข้ามาเลยครับนี่นะครับว่าไม่ใช่ตอร์ปิโดเลยครับ ลูกนี้เป็นไม่ไม่
ทีมก่อร่างสร้างขึ้นในชื่อหัวหิน Municipality เอฟ ซี ในปี สองพันเจ็ด ณ เมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เยาวชนในท้องถิ่นมีโอกาสและสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลในเมืองชายทะเลแห่งนี้
ผมทศพรนครชัยครับ ชื่อเล่นชื่อหมากนะครับ
ผมพรณรงค์รอดทุกข์ครับ ชื่อเล่นชื่อโก้ครับ เป็นกัปตันทีมหัวหินครับ
ในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมได้เปลี่ยนชื่อเป็นหัวหินซิตี้ เอฟ ซี หรือหัวหินซิตี้ เพื่อสื่อถึงภาพลักษณ์ของเมืองและความตั้งใจที่จะเติบโตในระบบอาชีพอย่างจริงจัง
ทีมทีมนี้จะเป็นชื่อของเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งทางพิธรเนี่ยจะเป็นจุนคนเริ่มต้นที่ทำทีมเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อส่งบอลถ้วยพระราชทาน
ถ้วยพระราชทานงคขนะซึ่งแรกๆมาจากทีมเทศบาลนครหัวหินเรานี่แหละครับตอนก่อนไปเทศเทศบาลหัวหินครับ แล้วก็เราก็ไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาเป็นลีกอาชีพในปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ประมาณสักสิบกว่าปีนะครับถ้วยพระราชทานงอเราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ทีนี้ทางพวกผมก็เห็นว่ามันมีทีมอยู่ทำงานเทศบาลด้วย ก็เลยใช้ทีมนี้เพื่อส่งแข่งขันในนามของเทศบาลหัวหิน
โลโก้ของทีมใช้สัญลักษณ์เรือใบสีขาว ซึ่งสะท้อนถึงเมืองหัวหินที่มีความสัมพันธ์กับทะเลและการท่องเที่ยว
พอส่งไปแล้วมันรู้สึกสนุกก็เลยคิดกันว่าเฮ้ยเราจะไปต่อจากตรงนี้ไหมก็เลยได้ทำมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาแล้วก็ทำจัดถ้วยพระราชทานในปีสักประมาณ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับขึ้นชั้นมาอยู่ดิวิชั่นสองในระบบฟุตบอลอาชีพ
อุปสรรค อุปสรรคจริงๆแล้วมันก็มีมีมากมายนะครับ เพราะว่าเรา เราการทำฟุตบอลนะครับ มันก็เป็นเรื่องของเงินเรื่องของงบประมาณ แต่แต่สิ่งที่เราทำไป มันเป็นเรื่องของของใจรัก แล้วก็ความทุ่มเทในในกีฬาที่เราชอบมากกว่าประมาณนั้นครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่าบอลอาชีพมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันมีความท้าทายทุกปีนะครับด้วยเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องการทำทีมความท้าทายก็คือว่าเราจะหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือสปอนเซอร์จากไหนที่จะเข้ามาสนับสนุนเรา เพื่อจะให้ทีมหัวหินซิตี้นะครับไปได้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าเป็น Academy ของเราเนี่ยครับยุคเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่มี Academy เป็นกิจจลักษณะนะครับ มาทำทีมมาได้สักพักหนึ่ง มันก็เหมือนกับว่าเราได้รับนโยบายจากสมาคมด้วยว่าทีมฟุตบอลอาชีพต้องมี Academy ซึ่ง Academy เนี่ยทางทีมเราก็จะมี Academy ของสโมสรอยู่ช่วงหลังๆ เราก็พยายามจะผลักดันเด็ก Academy ของเรานะครับเพื่อให้มาต่อยอดกับบอลอาชีพให้ได้เป็นหลักครับ
เพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬายอดฮิตของคนทั้งโลกนะ มันเราก็มามุ่งเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณก็ตาม แต่ก็พยายามดิ้นรนผลักดัน ให้มันอยู่ได้ อย่าให้ตกชั้น นะครับ แล้วก็ ตัวหัวหินเองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแต่แรกแล้วว่า มันต้องกีฬามันต้องคู่ควบท่องเที่ยวมันต้องควบคู่ไปกับการกีฬา เพราะฉะนั้นนายกหนุ่ยก็มี แผนมีการที่จะสร้างโรงยิมใหม่ จุคนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งถึง สองพัน ที่นั่ง ที่ สิบเก้า ไร่ โรงยิมเดิมก็จะรื้อออก อ่าแล้วก็จะเป็นสร้างสนาม สระว่ายน้ำ นะครับคอร์ตเทนนิสซึ่งสถานที่มีเตรียมไว้แล้ว นี่แบบกำลังอยู่ในระหว่างการออกแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นที่รองรับระดับภาค ระดับชาติก็มาแข่งกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเป็น โรงยิมฮอลล์ใหญ่ๆเลย สามารถหลายชนิดกีฬากีฬาวอลเลย์บอลตะกร้อ ฟุตซอลอะไรต่ออะไรสามารถไปแข่งในในนี้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราเตรียมรองรองรับอนาคตไว้แล้ว แล้วก็ในส่วนหนึ่งเราก็ผลักดันเรื่องบุคลากรการกีฬา ซึ่งขณะนี้เราได้ประสานงานกับทางสมาคมกีฬาหัวหินโดย พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ ทองงามตระกูลท่านก็ก็มามาทำงานร่วมกับพวกเราแล้วก็มาช่วยกันเพื่อจะต้อง ทำการกีฬา ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวต่อไป
ถ้าเป็นเยาวชนของหัวหินจริงๆเลยนะครับมีเยอะมากครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าทางเด็กหัวหินเยาวชนหัวหินจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่จริงจังกับบอลตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ Academy ของเราจะเป็นเด็กจากต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ซึ่งก็มีครับในเด็กอีกส่วนหนึ่งครับที่ว่าผลักดันขึ้นมาเป็นเด็กท้องถิ่นจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็มีครับ ทางเราก็มีการทำงานร่วมกับชุมชนในบ้านในบางเรื่องนะครับ เรื่องกีฬากับสมาคมกีฬาและชมรมกีฬาของหัวหินแล้วก็ชุมชนในในบางโอกาสที่เราสามารถที่เข้าไป มีความร่วมมือให้ความร่วมมือได้นะครับ แล้วก็ เราจะส่วนใหญ่จะทำร่วมกับโรงเรียนนะครับ ซึ่งสุดที่โรงเรียนที่เราทำอยู่ก็เป็น หัวหินวิทยาคมครับ ซึ่งจะเป็นโรงเรียนที่รับนโยบายของสโมสรร่วมกันในการผลักดันเด็ก เยาวชนเพื่อเรียนด้วยแล้วก็กีฬาด้วยควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ ทางผู้จัดการทีมเราก็เห็นเล็งความสำคัญนะครับว่าการเรียนกับกีฬาต้องควบคู่กันไป ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ที่เราพอใจครับในระดับการเรียนและกีฬาที่เราผลักดัน
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นผลงานที่ดีเลยโดยเฉพาะ ตอนนี้ในเรื่องของฟุตบอล รายการชิงแชมป์เจ็ดสีเนี่ยโรงเรียนวิทยาคมเนี่ยก็ ต่อสู้ฝ่าฟันมาจากห้าร้อยสามทีม นะครับก็มายืนในสี่ทีมสุดท้ายต้องภูมิใจ แทนน้องๆ โรงเรียนหัวหินวิทยาคมด้วยที่ที่ทุกคนทุ่มเท กับการเล่นฟุตบอลถึงแม้เราจะเจออุปสรรค นะที่ผ่านมาเกือบจะตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ไป ในรอบสิบหก ก็คุยกับโค้ชแล้วก็คุยกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองบอกว่าต้องไปตอนนั้นกังวลนะด้วยความกังวลที่ที่เด็กๆเจ็บอ่ะเรา เราเราค่อนข้างจะเครียด แต่สุดท้ายแล้วทุกคนบอกว่าต้องไป ต้องสู้ เราก็เลยต้องไปแล้วก็จนมาประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อรัชตะประชาสินครับ
สวัสดีครับ อาจารย์วิทย์บุญเพชรภูผาครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายดาวิดทรงสำเภาครับ
ก็รู้สึก ภูมิใจครับ
รู้สึกดีใจครับที่ พาทีมเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้
รู้สึกดีครับก็ดีใจที่ ผ่านเข้าไปในรอบลึกๆได้
ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ
ก็ขอบคุณครับที่ส่งแรงเชียร์มาให้พวกผม
อยากให้น้องๆมุ่งมั่นอดทนครับขยันฝึกซ้อม ทุกแล้วทุกอย่างมันจะมาเอง ก็อยากได้เรื่อง สวัสดิการ ฟิตเนสอะไรพวกนี้นะครับ ใช่ ก็ ที่มันเกี่ยวกับ นักกีฬาก็อยากให้เข้ามาสนับสนุนพวกผมครับ สามารถพัฒนาศักยภาพพวกผมได้ครับก็อยากให้เข้ามา
ก็อยากให้สนับสนุนพวกผมด้วยนะครับ
ในปีนี้ ทีมฟุตบอลโรงเรียนหัวหินวิทยาคม ต้องเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ ระหว่างการเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลเจ็ดสี รถของทีมประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง แม้จะเต็มไปด้วยความตกใจ ความเหนื่อยล้า และความกังวล แต่ไม่มีใครเลือกจะถอยกลับ เพราะในหัวใจของพวกเขามีเพียงคำว่า หัวหิน และความตั้งใจที่จะลงสนามเพื่อชื่อเสียงของโรงเรียน และเพื่อเมืองของพวกเขา จากวันที่เริ่มต้นฝึกซ้อมบนสนามเล็กๆริมทะเล มาจนถึงวันที่ได้ลงแข่งกับทีมจากทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยสาม ทีม ความพยายามและหัวใจของนักสู้ทำให้พวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของการแข่งขันได้อย่างภาคภูมิ
มีความคิดว่าทางเราเนี่ยเป็นทีมที่ให้โอกาสนักเตะเยาวชนรุ่นใหม่และนักเตะที่ไปคัดทีมอื่นแล้วไม่ได้เล่นเราก็ให้โอกาสเขามาคัดที่นี่ด้วยส่วนใหญ่เราจะให้โอกาสเด็กได้สัมผัสกับฟุตบอลอาชีพจริงๆจังๆเลยแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ผ่านจากเราไปก็ไปต่อยอดจากทีมเรา ในทีมที่สูงขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้นก็มีส่วนหนึ่งครับผม ด้านความสำเร็จนะครับอันดับแรกเลยเราเราต้องอาศัยแฟนบอลในชุมชนในอำเภอของเรานะครับให้เข้ามาชมและเชียร์กับทางสโมสรเยอะๆส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นรายได้ที่จะต่อยอดให้ทีมทีมนี้มีงบประมาณในส่วนนี้เพื่อจะไปทำทีมให้อยู่รอดในระดับฟุตบอลอาชีพครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ทีมยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคง ในปัจจุบันหัวหินซิตี้ เอฟซี ลงแข่งขันในศึกไทยลีก สาม โซนภาคตะวันตก ฤดูกาลล่าสุด ทีมจบอันดับที่ เจ็ด จาก สิบสอง ทีม ผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและศักยภาพที่ยังเติบโตได้อีกมาก
มีเป้าหมายครับว่าเราจะยกระดับทีมนี้นะครับให้สูงขึ้นไปในสูงขึ้นในระดับลีกต่อๆไปอะครับตอนนี้เป้าหมายคือเราผลักดันดาวรุ่งผลักดันเยาวชนเป็นทีมที่มาเหมือนบ่มเพาะเยาวชนเพื่อให้เขาไปเติบโตแต่ถามว่าอยากขึ้นไประดับสูงกว่านี้ไหมวิงซิตี้ถ้ามีงบประมาณเราอยากไปครับเพื่อจะได้ให้ชุมชนของเราเนี่ยมีกีฬาที่ดีๆกว่านี้นะครับที่ว่ามันสนุกกว่านี้ได้ให้คนในชุมชนเราได้มามีส่วนร่วมและได้ชมได้เชียร์กันครับ ของคนหัวหินก็เนี่ยแหละครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีผลงานที่ดีไหมส่วนใหญ่ฟุตบอลนะครับแฟนบอลจะอิงไปทางผลงานผลการแข่งขันส่วนใหญ่นะครับเป้าหมายหลักอันดับหนึ่งเลยครับที่ผมสัมผัสกับแฟนบอลคือผลงานของทีมต้องอยู่ในระดับที่เขาพอใจอาจจะมีแพ้นะครับแต่ว่าเล่นแล้วสนุกคนดูแฟนบอลมาชมมาเชียร์แล้วเขาสนุกครับเป้าหมายเราคือเราเล่นแล้วต้องให้แฟนบอลที่เข้ามาชมเขาพอใจแล้วก็เป็นอะไรที่เขามีความสนุกร่วมไปกับทีมแล้วก็อยากกลับมาในแมตช์ต่อๆไปครับ ผมก็อยากจะฝากพี่น้องชาวหัวหินนะครับที่มีลูกหลานที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลนะครับถ้าอยากมีความใฝ่ฝันอยากเดินเส้นทางนี้จริงๆจังๆในฟุตบอลนะครับเรายินดีครับเรามี academy อยู่ที่มิดฟิลด์นะครับที่สมบไฟตั้งแต่เด็กเล็กห้าขวบจนถึงสิบขวบเป็น academy แล้วก็สูงไปกว่านั้นก็จะเป็น academy ที่จะต่อยอดไปขึ้นมากับบอลอาชีพครับผมถ้าใครอยากมีโอกาสให้ลูกหลานนะครับมาอยู่ในสัมผัสในสนามแล้วเรามานั่งเชียร์ลูกหลานเราฝากไว้ให้ชาวหัวหินเข้ามาชมและเชียร์กับทีมหัวหินซิตี้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลได้มีกำลังใจเล่นแล้วก็ผลงานที่ดีต่อไปครับผม
ก็ผมก็เติบโตอยู่นี่ตั้งแต่ academy ครับแล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่ที่เล่นลีกชุดใหญ่ก็สิบปีแล้วที่นี่อยู่เป็นแบบเป็นครอบครัวแบบไม่มีกฎเกณฑ์เยอะแต่แบบต้องอยู่ในขอบเขตครับก็ภูมิใจครับที่ได้เล่นให้บ้านเกิด อยากติดทีมชาติสักครั้ง
แล้วเรามีใครเป็นแรงบันดาลใจของเราไหมคะ
ธีราทรครับก็ฝากแฟนบอลหัวหินครับมาให้กำลังใจมาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นมาไม่ยากครับซ้อมมีวินัยครับพัฒนาจากพื้นฐานดีๆขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่างน้อยเนี่ยเด็กๆรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยครับอยากให้เขาสนุกกับกีฬาไปก่อนเพราะว่าพวกการแข่งขันอยากจะให้น้อยกว่าการฝึกเบสิกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาแข่งขันมากกว่าฝึกเขาจะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอโดยส่วนใหญ่พอเขาขึ้นสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยส่วนมากถ้าเขากินไม่พอนอนไม่ดีอะไรแบบนี้ครับเขาจะแกนร่างเขาจะไม่โตเหมือนพอเวลายิ่งขึ้นสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกพอเวลาเด็กไทยเราไปเจอพวกต่างชาติอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาสูงกันหมดเขาตัวใหญ่ กล้ามเนื้อดีมี speed ที่ดีร่างกายใหญ่ด้วยของเรามันเล็กพอไปจังหวะปะทะแย่งบอลอย่างเงี้ยมันจะเสียเปรียบเขาโดยที่นี่เขาก็จะเน้นให้สนุกกับกีฬาครับทีนี้พอเวลาถึงช่วงสิบสอง สิบสามที่แบบว่าจะสู่ความเป็นเลิศทีนี้ก็ต้องไปจริงจังกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเรื่องโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณเราไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณของทางราชการได้
ค่ะ
นะฮะ นั้นมันก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ เหนื่อยนิดนึงนะที่จะต้องขอสปอนเซอร์ ข้างนอก ทั้งห้างร้านโรงแรม หรือจะเป็นผู้ประกอบการต่างๆซึ่งก็ทั้งทั้งทั้ง หน่วยงานใหญ่ๆก็ให้การสนับสนุนแต่ไม่ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนที่เข้ามาใหม่ๆที่เศรษฐกิจยังดีๆอยู่เนี่ยโอ้โห แบรนด์ใหญ่ๆนี่มาช่วยสนับสนุนเลย ก็เลย ก็เลยมาช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยเราก็ทำแค่ไซส์เล็กๆให้สนับสนุนเด็กในพื้นที่เนี่ยได้มา แสดงออกมีเวทีให้เขาเล่นได้โชว์ให้ชาวหัวหินเล่นนี่คือลูกหลานชาวหัวหินก็ คุยกับท่านนายกหนุ่ยแล้วท่านนายกหนุ่ยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนท่านก็เหนื่อยนะ เพราะสนับสนุนเด่นคนนู้นคนนี้เข้ามาช่วยแล้วก็ เป้าหมายคือต้องการให้เป็นทีมของคนหัวหินจริงๆแล้วก็สนับสนุนเด็ก ในพื้นที่เป็นหลัก <coughs> แล้วก็เขาจะได้ก้าวสู่ต่อไปในเรื่องอาชีพของการเล่นฟุตบอลของเขาต่อไปมันก็สร้างอาชีพได้ แล้วเนี่ยเป้าหมายที่ถุยถามมาเนี่ยก็คือว่าเป็นเป้าหมายหลักเลยที่ทำอย่างไร ต่อไปถ้าภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะผลักดันให้เป็นขึ้นไปทีสองทีหนึ่ง ต่อไปแต่มันต้องใช้งบประมาณของเยอะตรงนั้นต้องเป็นหลักร้อย เรามันแค่หลัก เลขตัวเดียวมันก็เลยลำบากหน่อยแต่ว่าก็พยายามที่จะให้ชาวหัวหินได้มีฟุตบอลดีๆดูในพื้นที่แล้วก็แก้เหงากันได้มาเชียร์เด็กในพื้นที่นะ ก็พยายามจะทรงๆอย่างนี้อยู่ แต่ตราบใดที่เรามีงบประมาณเพิ่มขึ้นเราก็จะพยายาม หาเฟ้นตัวนักกีฬาดีๆค่าตัวแพงๆมาช่วยเสริมเพื่อจะทำให้มันขึ้นไปสู่
ค่ะ อืม
บนๆได้ครับ คือ ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเป็นอาชีพได้นะทั่วโลกเรา
ค่ะ
ยังเห็นได้ว่าเยาวชนเด็กๆเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปเด็กเด็กหัวหินก็ตอนนี้เฉินน่ะดนุพลบุปผาเนี่ย
ค่ะ
เด็กหลังเขาเนี่ย ตอนนี้ไปเป็นกัปตันทีมชาติ ยูสิบเจ็ดแล้ว
อืม
เนี่ยก็ฝึกจากอะคาเดมี่
ค่ะ
ฝึกจากอะคาเดมี่เด็กหัวหินของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปั้นไปเป็นอาชีพได้และตอนนี้ในส่วนของสโมสรเราเองเนี่ยก็มี จะมี มีอะคาเดมี่ด้วย
ค่ะ
สองสาม ระดับอายุชั้น ซึ่ง จะต้องฝึกเขามาตั้งแต่เด็กๆคนไหนที่เติบโตไปได้ก็ต้องปล่อยไปปล่อยปล่อยไปอย่างเล่นอยู่กับเราเหมือนกันคนไหนมีแววที่จะเข้าขึ้นไปสู่สโมสรระดับอาชีพที่มีเงินค่าตอบแทนที่สูงขึ้นไปเราปล่อยเลย
ค่ะ
เพื่ออนาคตของของเขาเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวน ว่าผู้ปกครองที่มีเด็กๆอายุเล็กๆหรือเป็นเยาวชนก็แล้วแต่หันมาเล่นกีฬา
ค่ะ
ไม่จำเป็นเฉพาะฟุตบอลนะครับแต่ฟุตบอลก็คือมันก็นำทางไปสู่อาชีพได้ เป็นกีฬาที่ไม่ต้องลงทุนมากเพียงแต่ว่าใส่ใจมีวินัยในการเล่นนะฮะ ผมอายุจะเจ็ดสิบแล้วผมยังเล่นฟุตบอลอยู่
อืม
เออก็ยังเล่นฟุตบอลอยู่
ค่ะ
ก็ชอบนะก็ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าลูกหลานเยาวชนท่านใดอยากจะมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาฟุตบอลก็มาเล่นกีฬากันได้นะครับเพื่อ อาชีพด้วยเพื่อสุขภาพเพื่อร่างกายจิตใจอะไรต่างๆต่างๆก็อยากจะขอเชิญชวน
ก็ อยากจะให้น้องๆเขามุ่งมั่นทุ่มเทต่อไปนะครับ ก็ อนาคตวันข้างหน้าเนี่ยน้องจะต้องไปเข้ามหาลัยแล้ว แต่เด็กบางคนก็อยู่ม สี่ ม ห้า ม หก บางคนก็จะจบแล้ว ก็อยากให้ให้ ไปเรียนในสถาบันที่ที่ดีและที่จะมีทุนการศึกษาให้ให้น้องได้ไปต่อในเรื่องของฟุตบอลด้วยและเรื่องของการศึกษาด้วยครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกทุกฝ่ายนะครับ ทุกๆฝ่ายที่ที่เริ่มเข้ามาสนับสนุนเด็กๆทีมฟุตบอลชุดนี้มันเป็นทีมของเยาวชนหัวหินซิตี้ นะซึ่งผมทำ เอ็ม โอ ยู กับ โรงเรียนหัวหินวิทยาคมไว้ นะเอาเด็กเข้าไปเรียน แล้วก็จะมีนักกีฬาจากสโมสร มานาลีน่านะครับ แล้วก็ของสมุยเนี่ยเราเราร่วมมือกันพัฒนาเด็กและเยาวชนมาเนี่ย ด้วยกันประมาณสามปีแล้ว จนจนเรามาประสบความสำเร็จในปีนี้ในระดับหนึ่งถึงแม้เราจะไม่ได้แชมป์แต่ถือว่า ห้าร้อยสามทีมผมผมถือว่าสี่ทีมสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องชื่นชม นะเด็กๆทุกคนนะครับขอบคุณโรงเรียนขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกทุกท่านทุกฝ่าย นะครับขอบคุณกำลังใจจาก จากแฟนคลับในหัวหินนะค่อนข้างจะมีความตื่นตัวอันเนี้ยต้องต้องขอขอบคุณไว้ที่นี้ด้วยครับ
วิสัยทัศน์ของทีม คือ เติบโตจากเมืองชายทะเล สู่เวทีฟุตบอลไทยอย่างมืออาชีพ มีการพัฒนาเยาวชนท้องถิ่นเป็นส่วนสำคัญ และยังต้องการสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนบอลในหัวหิน จากชายหาดสู่สนามหญ้า จากความฝันสู่ความจริง เรือใบสีขาวพร้อมแล่นสู่อนาคต